สวัสดีครับ GUNPLA CREATOR นะครับ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องสาวน้อยร่างมินิกล่องนี้เลยนะครับ นั่นก็คือ1:12 Kelly Janet นะครับผม ตัวนี้เป็นงานจีนลิขสิทธิ์จากค่าย Hemoxian นะครับผม ใครที่ไม่คุ้นชื่อค่ายนะครับ บอกเลยนะครับ ค่ายนี้เคยทำเจ้าทอออกมาขายก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมต้องขอขอบคุณทางเพจปูดำมากเลยนะครับผมที่ส่งสินค้าตัวอย่างมาให้ทางช่อง GUNPLA CREATOR ของเราได้รีวิวนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สาวน้อยกล่องนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูที่เพจปูดำได้เลยนะครับ ตัวนี้ทางเพจปูดำนะครับ เปิด pre ในราคา 690 บาทนะครับ เพจปูดำนะครับเขายังเปิด pre-order พวก Plastic Model Kit หรือจะเป็นงานสำเร็จต่างๆนะครับของค่ายต่างๆ มีอีกมากมายเลยนะครับ ก็ลองเข้าไปสอบถามหรือลองเข้าไปดูกันได้นะครับ ถูกใจตัวไหนก็กดบวกไว้เลยนะครับผมขอบคุณทางเพจปูดำมากเลยนะครับ จริงๆ งานนี้นะครับมันเป็นงาน collab กันนะครับผมหรือว่างานที่เขามาร่วมทำนะครับระหว่างค่าย Hemoxian นะครับผมแล้วก็ค่าย Bigfirebird Build นะครับผมสองค่ายนี้เขาก็ทำพวกโมเดลแล้วก็ figure มาค่อนข้างที่จะหลายตัวแล้วนะครับผมก็การันตีได้เลยนะครับว่างานดี detail เยอะลูกเล่นเยอะแน่นอนครับกล่องเล็กๆน่ารักนะครับแต่กล่องสวยนะครับดูลูกเล่นกล่องนะครับตัวนี้นะครับสาวน้อยนะครับตัวเกราะเนี่ยเอามาแปลงร่างเป็นนกได้นะครับแล้วก็มาประกอบเข้ากับตัวสาวน้อยได้นะครับก็มีลูกเล่นกิมมิคต่างๆ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ ตัวพลาสติกเนี่ยแยกสีแยก layer มาให้ด้วยนะครับ พลาสติกเนี่ยผมแอบดูแล้วนะครับ พลาสติกนี่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมบอกเลยว่าพลาสติกดีมากเลยนะ ก็ให้ของแถมมาค่อนข้างเยอะนะครับ มีหน้าแถมให้ 4 แบบเลยนะผมให้เลือกเล่นนะครับนี่แล้วก็มีมือ 4 คู่นะครับ4แบบนะครับให้เลือกเล่นเหมือนกันนะครับ ผมชอบกล่องมันนะดีไซน์เนี่ย กล่องมันคือค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ มีลูกเล่นมีความแวววาวเนี่ยตัวสติกเกอร์เนี่ยราคา 690 เนี่ยแต่กล่องแบบเกินราคาไปแล้วนะครับ มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับยังไงเดี๋ยวไปแกะกล่องส่องแผงดูกันก่อนนะครับว่า 690 เนี่ยให้อะไรมาบ้างนะครับผมแล้วก็คุ้มไม่คุ้มยังไงนะครับก็เดี๋ยวเราไปแกะกล่องส่องแผงดูพร้อมกันนะครับแต่ก่อนไปอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง GUNPLA CREATOR ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง GUNPLA CREATOR นะครับสำหรับคลิปนี้เราไปแกะกล่องส่องแผงกันก่อนนะครับ ไปกันเลย เอาละครับเรามาดูคู่มือของสาวน้อย Kelly Janet กันดูนะครับ นี่หน้าปกสวยงามนะครับ เหมือนหน้ากล่องเลยนะครับด้านหลังก็เป็น2ค่ายนะครับ ร่วมกันทำนะครับ ด้านหลังก็เป็น Hemoxian นะครับผมแล้วก็ Bigfirebird Build นะครับผมสองค่าย collab กันนะครับ น่าจะเป็นอนิเมะจีนนะครับ ลองสแกนดูนะครับ เป็นการ์ตูนแน่นอนนะครับทำคล้ายๆกับ Flame Arm Girl นะครับ แต่ดูจากพลาสติกแล้วคือดีใช้ได้เลยนะผ้าคลุมนะครับ มีลูกเล่นมาให้ค่อนข้างเยอะนะครับ เกราะนี่แปลงร่างได้ แปลงเป็นนก เอามาเล่นกับตัวคนก็เป็นหุ่นได้นะครับ มีเอฟเฟกต์มีอาวุธต่างๆ แล้วก็มีเสื้อคลุมนะครับนี่ครับสะท้อนแสงด้วย คู่มือนี่ก็น่ารักนะครับอย่าลืมนับแผงก่อนดองนะครับผม ทั้งหมดมี 21 แผงนะครับ แล้วก็มือ 4 คู่ 4 แบบนะครับ ใบหน้า 4 ใบหน้านะครับผม 4 แบบนะครับผม decal แล้วก็สติกเกอร์ฟอยล์นะครับ คู่มือทำดีมากเลยนะผมบอกเลยนะครับ กระดาษแข็งใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็สีสันสวยงามเลยนะครับ ราคา 190 แทบไม่อยากจะเชื่อนะครับ การประกอบนะครับสาวน้อยนะครับ ก็ทำมาดีครับ ประกอบง่ายด้วย detail ขยับได้ค่อนข้างเยอะนะ แนวหุ่นยนต์ที่เป็นรูปแบบของคนนะครับ ใครที่สายสาวน้อยนะผมบอกไม่ควรพลาดนะครับ ดูแลวอลังการงานสร้างมากราคาถูกนะครับ พื้นที่ติด decal นะฮะ นี่ โอ้โหแล้วก็มีรูปนะครับ สวยงามเลยนะครับ ขี่นกได้ครับ เจ๋งดี คู่มือสวยครับ อ่ะคู่มือจบไปนะครับ เรามาดู decal กันต่อเลยดีกว่านะครับ สวยอะอยากให้เห็นนะครับ กับตาเนี่ยไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า คือ decal อย่างเงี้ยสีมันสดมากเลยนะ สี decal สดมากครับ แล้วก็ดูหนา ไม่บางนะครับ มีดวงตามาให้นะครับ แล้วก็มี สัญลักษณ์นะครับ โหดีเลยนะครับ decal นี่คือดีเลยไม่ธรรมดานะครับสติ๊กเกอร์ฟอยล์ก็ ตัดตรงดีนะครับ ส่วนจะดีหรือไม่ดีเนี่ยต้องดูกันอีกทีนะครับ ตอนติดเสร็จแล้วนะครับนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นอะไรนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันครับ ต้องแกะดูนะครับบรรจุ packaging มาดีมากเลยนะครับ อ๋อ ผ้าคลุมผมนึกว่าได้มาเยอะนะครับ ผ้าคลุมได้มา แค่ชิ้นเดียวนะครับ อันนี้สุ่มเหรอครับ สุ่มว่าใครได้สีอะไรใช่ไหมเนี่ย เห็นในคู่มือมี4สีนะ แต่อันนี้ได้มาอันเดียว มันจะเรืองแสงยังไง เดี๋ยวค่อยไป test กันนะครับว่ามันจะเรืองแสงยังไงนะครับชวบเอาละครับมาดูในส่วนของใบหน้านะครับ นี่ฮะก็สวยสดงดงามนะครับ4แบบ4สไตล์นะครับ เดี๋ยวจะลองเอามาดูสักอันหนึ่งหน้าสวยครับสกรีนตามาสวยมากเลยนะ เนี่ยวาวอ่ะ มีความวาวของตาอ่ะในตาสวยอ่ะสกรีนมาดีมาก ดีเลยนะครับ สวยดีนะครับ ใช้ได้ตามันวาวเห็นไหมเห็นความวาวของลูกตาไหมครับ มาดูในส่วนของมือนะครับ มือให้มา4คู่นะครับนี่ครับนั่นก็คือมือกำนะครับผมมือแบนะครับ แล้วก็ มือผายนะครับ แล้วก็มือกำธรรมดานะครับนี่ตัวมือเนี่ยจะเป็นยางนะครับเห็นไหม ประมาณนี้ให้เห็นภาพนะ ตัวมือจะเป็นยางนะครับ เล็กกระจิ๋วหลิวเลยนะครับ มือเนี่ย มือจะเป็นยางหมดทั้งหมดทุกอันเลยนะครับ มือจะเป็นยางนะ ให้ชุดไขควงแล้วก็น็อตมาด้วยนะครับโอ้โหทุ่มทุนมากในการ ขันเจ้าตัว Action Base นะครับ แสดงว่าตัวน้องน่าจะหนักอยู่นะครับ ชิ้นส่วนทำสีมานี่สวยนะ สีเนี้ยบนะ เนี่ยไม่มีเลอะไม่มีอะไรเลยเนี่ยสีเนี้ยบใช้ได้เลยนะครับ แล้วพลาสติกเป็นแบบด้านนะ สวยนะใช้ได้เลย ประมาณนี้นะ มาเรามาดูในส่วนของแผงที่เป็นสีเนื้อนะครับนี่ครับ ใบหน้าที่เอามาติดกับ decal ได้นะครับ decal ก็ ให้มาค่อนข้างที่จะหลากหลายใบหน้าเลยนะครับ ก็เลือกติดเอานะครับพลาสติกนี่เกินราคาจริงๆนะครับ ใช้ได้เลยนะ มาดูแผงสีเหลืองบ้างนะครับ นี่เป็นเส้นผมนะครับทำออกมาดีมาก เป็น undergate บ้างนะครับ แล้วก็ไม่ undergate บ้างนะครับ สลับกันไปนะครับ แต่หลักๆแล้วจะเห็นเป็น undergate ซะส่วนใหญ่นะครับ อันนี้คือชิ้นส่วนของผมนะ ดูในส่วนของแผงใสนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นเอามาเล่นกับ Action Base นะ เนี่ยแล้วก็ขันน็อตเข้าไปนะครับ แผงใสสวยดี แผงใสใช้ได้เลยอะนะครับ ดู tag ที่อยู่ข้างบนนะครับนี่งานดีไม่ดีดูที่ tag นะครับ tag โคตรเนี้ยบโคตรดีเลยนะครับสุดยอดอ่ะแผงสีเขียวมรกตอีกหนึ่งแผงนะครับ นี่ก็เป็นอาวุธของน้องนะครับ อาวุธสั้นกระจิตริดเลยนะครับนี่สวยเลยนะครับ ไม่ธรรมดา ค่ายนี้ไม่ธรรมดาจริงๆครับอ่ะมาดูสีขาวกันก่อนนะครับ ดู detail นะครับ ตัวพลาสติกค่อนข้างดีเลยครับทำสีด้านมานะครับผม detail ดีมากเลยนะครับใช้ได้ เป็น undergate บ้างผสมกันไปนะครับ สีขาวเนี่ยผมบอกเลยนะครับ มันสวยจริงๆนะเนี่ย detail นะครับ detail นี่คือเกินราคา 690 แน่นอนแล้วครับผม ตัวร่องก็ลึกใช้ได้ครับ รายละเอียดชัดเจนนะครับผม detail ดีนะครับ มาดูสีแดงกันนะครับ ผมชอบสีแดงมาก สีมันสวยและสีมันสดนะสีสวยมาก ไม่แปลกเลยครับ ตัวน้องเนี่ยสีนี่คือแยก layer แยกมาดีมากเลย ตัวพลาสติกก็ไม่เห็นคลื่นนะครับ ดีมากเลย มาดูในส่วนของสีเทาอ่อนนะครับ นี่สวยไหม detail ดีเลยนะครับ พลาสติกเป็นแบบสีด้านหมดเลยนะครับ detail หนักมากใช้ได้ครับ ลึกชัดเจนนะครับ ดูสีเทาเข้มอีกหนึ่งสีนะครับ นี่ก็เป็นน่าจะเป็นรายละเอียดของโครงในนะครับ สุดท้ายนะครับ แผงสีดำนะครับ จะแตกต่างจากแผงสีอื่นๆเลยนะครับ เพราะว่ามันดำเงานะครับนี่ส่วนของหน้าอกนะครับ เงามาเลยครับ สีดำนี่จะทำเงามาแค่แผงเดียวเลยนะครับ แผงอื่นจะเป็นออกด้านหมดเลยนะครับเล็กชิดเดียวนะครับรองเท้าประมาณนี้ครับผมสำหรับสาวน้อยแคลรี่นะครับผมเจนเน็ตนะครับเอาละครับเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัวแคลรี่เจนเน็ตนะครับตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันสวยมากเลยนะคือพลาสติกมันอาจจะไม่ได้ดีเท่าพวกอินเดียร่าหรือค่าย Supernova หรือค่ายอื่นๆนะครับแต่ก็บอกได้เลยนะครับว่าตัวพลาสติกมันเนียบนะแล้วก็เนี่ย ร่องเรื่องอาจจะไม่ชัดไม่คมเท่านะครับ แต่ก็ถือว่าเนียบใช้ได้เลยนะ ตัวสีเนี่ยแยกสีแยก layer มาดีมากเลยครับ สีเหลือง สีเทา สีเขียวตัดกันค่อนข้างสวยเลยครับเนี่ยอย่างเจ้าตัวน้องเนี่ยตัดกันออกมาสวยงามมากนะครับเกราะก็สามารถเอามาเล่นเป็นตัวนกได้นะครับ ยืนคู่กันได้ทั้งนกทั้งตัวสาวน้อยนะครับ หรือจะมารวมร่างกันได้นะครับ แล้วก็มี action base ด้วย แถมมีเครื่องมือนะครับ พวกน็อตต่างๆ ยึดไว้ให้แข็งแรงนะครับ detail ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผม detail นี่ผมมองว่ามันดีในระดับหนึ่งเลยนะ ลึกใช้ได้เลยนะครับ แต่บางส่วนเนี่ยอย่างผมหน้าเนี่ยถ้า detail ลึกกว่านี้แล้วก็คมกว่านี้ชัดกว่านี้จะดีมากเลยนะครับ detail นะถือว่าใช้ได้เลยนะครับใบหน้าทำออกมาค่อนข้างสวยเลยนะครับ แล้วก็ให้มาถึง 4 แบบเอามาเลือกใช้นะครับ ตรงตาเนี่ยสกรีนสวยนะ เหมือนค่ายโคโตที่ราคาแพงๆแล้วก็มือให้มาเป็นยางนะครับ ให้มาทั้งหมด 4 คู่นะครับ ใครที่เคยเล่นแนวสาวน้อยจะรู้นะครับว่าสาวน้อยเนี่ยขยับได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะกว่า GUNPLA นะครับเขาเลยสามารถขยับได้จัดท่าได้ค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับเนี่ยมีผ้าคลุมให้ด้วยเนี่ยผ้าคลุมเรืองแสงเนี่ยจะเรืองแสงยังไง เดี๋ยวมาทำให้ดูตอนรีวิวนะครับมีทั้ง decal แล้วก็สติกเกอร์ฟอยล์ครับทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นความรู้สึกของผมนะครับราคา pre-order 690 เนี่ยเราได้ detail ที่แบบขนาดเนี้ยครับ คู่มือก็ทำออกมาสีสันสวยงาม คู่มือหนา คู่มือทำเหมือนBANDAIเลยผมบอกเลยนะ ใครสนใจยังไงก็ไปดูได้ที่เพจปูดำนะครับผมต้องขอบคุณเพจปูดำมากนะครับ ที่ส่งหุ่นตัวอย่างมาให้ทางช่อง GUNPLA Creator ของเราได้รีวิวได้เปิดกล่องให้ดูกันก่อนนะครับผมใครสนใจโมเดล pre-order ที่ออกใหม่ต่างๆ นานาก็มีครบทุกค่ายมีทุกอย่างครับเข้าไปดูได้นะครับที่เพจปูดำนะครับช่วงนี้งานจีนหนักมากกระเป๋านี่แตกกระจุยกระจายเลยนะครับผมปั๊มเงินกันแทบไม่ทันเลยนะครับ <laughs> ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทาง GUNPLA Creator นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับผมเดี๋ยวผมขอตัวไปประกอบก่อนนะครับ ดีไม่ดียังไงเดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่าสู่กันฟังอีกทีหนึ่งนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย